แล้วคนที่กรรมตัดรอนที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยมันไป
มันเ
ปะอีท่าไหนหรือทำไมมันถึงไปโดนตัดรอน
ป็นกรรมตัดรอนคือเป็น ทำความวุ่นวายในภพชาติที่แล้วทุก ไปที่ไหนวงแตกที่นั่น
อ๋อ ครับ
มันไม่มีมันลืมบุญคุณคน
อืม
กรรมตัดรอนพวกนี้แล้วก็ฆ่าผู้มีพระคุณ ทรมานบิดามารดาหมู่ญาติอะไรพวกนี้
ครับ
นี่ละคุณนะ
โอ้
ตรงนี้กรรมหนัก
อืม
มันจะตัดรอน
แบบ
ขโมยของวัดอย่างเงี้ย
โอ้
ขโมย
กับกรรมพลิกเลยเปลี่ยนเลย
ใช่ แต่ที่วัดขโมยได้นะ
<laughs>
อธิษฐานไว้ ไอ้ลูกอะไรนะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจุงลิ้นจีเนี่ยกินได้เลย บอกไม่เป็นโทษ
ไม่เป็นของสงฆ์
เพราะไม่กินมันก็เสีย
<laughs>
ยกเว้นพวกโต๊ะพวกตู้อี้พวกอะไรพวกนี้อันนั้นเอาไปไม่ได้นะ
อ๋อ ครับ <laughs>
อันนั้นเปรตนะ
อืม
แต่ของกินไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ